สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ยายทัยพามาเดินป่า เข้าป่าเก็บเห็ด นี่บรรยากาศในป่า เห็นแล้วเห็ด แต่ว่าเห็ดเฒ่าๆ นะคะ มันแก่หมดแล้ว นี่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้มีเห็ดละโงกออกนะคะ แต่ว่าเห็นคนมาเดินเยอะแล้ว บ่รู้ว่าสิเจอบ่นะคะ พาเดินไป <laughs> มีน้องหมามาด้วย มีน้องหมามาด้วย เพิ่งเดินเข้าโคกมานะคะ เบิ่งว่าสิหมานบ่นั่น เห็ดละโงกออกอยู่แถวนี้แหละ เพิ่นว่าเห็ดละโงกออก แต่ว่าเห็นรถจอดหลายๆ <laughs> จักสิมาทันบ่ทันนะคะ เห็นแต่เห็ดไอ้อิหยังออก เห็ดอีกแบบหนึ่ง มันออกแล้วมันเฒ่าหมดแล้ว เดี๋ยวสิย่างไปเรื่อยๆ นะคะ เดินไปเรื่อยๆ ดู นี่ปกติสิมาเก็บอยู่แถวนี้นะคะ เห็ดละโงก เห็ดละโงก น้องหมีเดินนำหน้า น้องหมีเดินนำหน้า น้องหมีเดินนำหน้านะคะ มันก็สิมีทางย่างนะคะ มาด้วยมอไซค์ มอไซค์มา โคกแป้นแปน เป็นไปได้บ่ล่ะ แต่เขาเจ้ามาเก็บ เขาเจ้าได้หลายหลาย เดี๋ยวพาย่างไปทางพุ้นนะ ตรงนี้บ่มีแล้ว เพิ่นน่าสิเก็บแล้ว ฮอยมอไซค์ <laughs> ฮอยมอไซค์เขาเจ้า เดี๋ยวย่างไปฝั่งทางโน้นนะคะ เดินไปฝั่งทางโน้น พาย่างนำทางนี่แหละ พาชมบรรยากาศในป่าเห็ด โอ้ นี่มันมีเห็ด เห็ดอันนี้นะคะ เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดเพ็ก แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว นี่เห็ดเพ็กก็กินได้อยู่ แต่ว่าบ่เก็บ มันกำลังออกนะคะ นี่แก่แล้ว เดี๋ยวจะพาย่างลัดไปทางนี้นะคะ เดินเลาะ พาเดินชมป่านะคะ ผู้ขับมอไซค์ขับไปแล้ว เห็นเมื่อวานเพิ่นมาเก็บ เพิ่นได้หลายๆ ทุกคน มื้อนี้ยายทัยก็เลยมาเบิ่ง ได้ย่างออกกำลังกายนำนะคะ เดินป่าออกกำลังกายด้วย มอไซค์ข้ามไปแล้วนะคะ เดินข้ามคลอง แต่เห็นรถจอดเพิ่นน่าสิมาเก็บกันแล้วล่ะนะ ยายทัยน่าจะมาบ่ทันเพิ่นแล้วนะ มันก็จะออกอยู่ตามนี้เนาะ โคกเป็นแปน โคกแบบ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวดูก่อน อันนี้คือไข่เห็ดระโงกหรือเปล่าเนี่ย ยายทัยเบิ่งก่อน นี่ฮอดหน่อไม้อันนี้นะ นี่ ไข่เห็ดระโงกนะคะนี่ นี่ได้แล้วหนึ่งอัน ได้แล้ว ไข่เห็ดระโงก นี่จะออกอยู่ตามนี้นะ มันเพิ่งจะเริ่มออก หาเห็ดต้องค่อยหานะคะ ใจเย็นๆ เดิน นี่ก็จะเป็นเห็ดเมื่อกี้นะคะ ที่ยายทัยให้เบิ่ง มันแก่แล้ว มันเฒ่าแล้วก็บ่เอานะคะ ลูกจะบกด้วย โคกแปนมากเลยนะคะ โคกแบบโล่งมาก ถ้ามีเห็ดใครเข้ามาก็จะเห็นหมดเลยนะคะ พาเดินชมบรรยากาศในป่านะคะ <laughs> มาเก็บเห็ดได้หนึ่งดอกแล้ว <laughs> ได้หนึ่งจุ่ม มันแปนปานนี้ เขาเจ้ามาเก็บก่อน เขาเจ้าสิเอาไปหมดแล้วเนาะ นี่เห็นแล้ว เห็นแล้วขาวๆ อันนี้น่าจะเห็ดหน้าขาวนี่นะ อีกดอกหนึ่ง ได้อีกดอกหนึ่ง พาเดินเที่ยวป่าเห็ดนะคะ หาเก็บเห็ด พาเที่ยวป่านะคะ คลิปนี้ก็ยาวแล้ว ยาวมากแล้วนะคะ เดี๋ยวยายทัยก็จะขอจบคลิปไว้เนาะ พาเดินเที่ยวป่าด้วยค่ะ ได้เห็ดสองดอก <laughs> ชมธรรมชาติในป่านะคะ เดี๋ยวถ้าเจออีก เดี๋ยวค่อยจะถ่ายคลิปใหม่นะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดินเที่ยวป่าด้วยกัน